เป็นที่กล่าวขานรู้กันโดยทั่วไปมานานแล้วว่า แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ของสหรัฐมีความลับซ่อนอยู่ ก่อนหน้านี้ทางการสหรัฐปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่มีฐานลับแห่งนี้อยู่จริง แต่ในที่สุดก็ต้องออกมายอมรับว่ามีฐานทัพทหารตั้งอยู่จริง วิจัยทดลองเกี่ยวกับอากาศยานแบบใหม่ๆ ทำให้สาธารณชนยิ่งเพิ่มความสงสัยมากขึ้นไปอีก เหตุผลก็เพราะว่าทำไมในตอนแรกถึงปฏิเสธว่าไม่มีฐานทัพแห่งนี้ ทำให้น้ำหนักของคำล่ำลือที่เชื่อว่าฐานแห่งนี้เป็นห้องทดลองที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาว และวิจัยเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มีความเป็นไปได้สูงขึ้นไปอีก จนกระทั่งมีนักวิทยาศาสตร์คนสำคัญที่เคยเข้าไปทำงานในฐานทัพแห่งนี้ ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความลับสำคัญใน แอเรีย ห้าสิบเอ็ด เขาได้ออกมายืนยันให้สัมภาษณ์กับสื่อจนเป็นข่าวโด่งดังอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า หรือปีที่แล้ว หลังจากที่เคยให้ข่าวอย่างไม่เป็นทางการไปก่อนหน้านี้ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ เป็นวิศวกร เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์และนิวเคลียร์ ได้รับการติดต่อให้ไปทำงานใน แอเรีย ห้าสิบเอ็ด เพื่อถอดแบบเทคโนโลยีวิศวกรรมจานบิน ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว เขาได้ออกมาเปิดเผยว่าเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาว ใช้ธาตุที่ลำดับ หนึ่งร้อยสิบห้า ตามความรู้ของนักวิทยาศาสตร์ในตอนนั้น ธาตุที่มนุษย์รู้จักตามตารางธาตุมี หนึ่งร้อยสิบสี่ บ๊อบลาซา คือผู้ที่มาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว บทสัมภาษณ์ของบ๊อบถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก มีการนำบ๊อบเข้าเครื่องจับเท็จ และพบว่าเขาไม่ได้พูดโกหก และในปี สองพันสาม ธาตุที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ที่บ๊อบกล่าวอ้างก็ถูกค้นพบขึ้นจริง และธาตุนั้นได้รับการบรรจุลงตารางธาตุแล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปี สองพันสิบเก้า บ๊อบได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับวิศวกรรมจานบิน ยู เอฟ โอ ของมนุษย์ต่างดาว โดยคนสัมภาษณ์คือโจ โลแกน เป็นผู้ดำเนินรายการ โจถามว่าคุณเคยทำงานใน แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ใช่ไหม บ๊อบตอบว่า ผมทำงาน แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ไซต์ สี่ ห่างจาก แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ไปทางตอนใต้ สิบห้า ไมล์ จะเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ก็ได้ แล้วคุณทำงานเกี่ยวกับอะไร โจถาม บ๊อบตอบว่า ด้านพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ ฟิสิกส์ คือที่นั่นทำหมดทุกอย่าง โจถาม ในตอนแรกที่สมัครเข้าทำงาน เขาบอกไหมว่างานที่ต้องทำคืออะไร บ๊อบกล่าวว่า เขาบอกประมาณเป็นงานเกี่ยวกับระบบขับเคลื่อนที่ล้ำหน้ามาก และก็ต้องทำงานในที่ห่างไกล ตอนนั้นยังไม่มีการพูดถึงแอเรียห้าสิบเอ็ด แถวนั้นมีพื้นที่ทดลองเยอะมาก ทั้งอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธเคมี ตอนที่เข้าไปทำงาน คุณรู้สึกตอนไหนว่างานชักแปลกๆ มันไม่ธรรมดาแล้ว บ๊อบตอบว่าตอนแรกๆก็ไม่มีอะไร โดยปกติผมจะเดินทางไปทำงาน โดยนั่งรถบัสผ่านประตูธรรมดา สองชั้นก็แค่นั้น แต่วันหนึ่งได้ไปทำงานในสถานที่เหมือนกับโรงเก็บยาน ด้านในมีจานบินจอดอยู่ จานบินนั้นมีป้ายธงสหรัฐติดอยู่ด้านข้าง ผมถึงกับอุทานออกมา โอ้พระเจ้า สรุปแล้วเรื่องจานบินที่คนพบเห็นก็คือเจ้านี่นี่เอง มันเป็นจานบินขับไล่โคตรล้ำยุคจริงๆ ผมเดินดูไปรอบๆ และเอามือลูบมัน ทันใดนั้นทหารก็เดินเข้ามาหาผม บอกให้เอามือวางแนบลำตัวแล้วเดินเข้าประตูไป เป็นครั้งแรกเลยที่ทำให้ผมอึ้งที่ได้เห็นอะไรแบบนั้น ครั้งต่อมาผมได้พบกับเพื่อนที่ทำงานร่วมกันชื่อแบรี่ ซึ่งเรารับผิดชอบชิ้นส่วนของยานชิ้นหนึ่ง มันเป็นเตาปฏิกรณ์ทรงครึ่งวงกลม ขนาดเท่าลูกบาสเกตบอล วางคว่ำอยู่บนแผ่นโลหะ แบรี่ได้สาธิตการทำงานของมันให้ผมดู มันเป็นเทคโนโลยีที่ไม่มีบนโลก เมื่อมันทำงานมันจะสร้างสนามพลังแรงโน้มถ่วง ซึ่งมันสร้างได้ด้วยตัวมันเอง ซึ่งเราทำแบบนั้นไม่ได้ วิธีเดียวที่เราจะได้แรงโน้มถ่วงก็คือ มันจะต้องมีมวลสารที่มีปริมาณมหาศาลจริงๆ ซึ่งเราไม่มีเครื่องมืออะไรที่จะทำแบบนั้นได้ เรามีแค่แม่เหล็กไฟฟ้า เมื่อเราเปิดมัน เราก็จะได้สนามแม่เหล็ก แต่เราสร้างสนามแรงโน้มถ่วงไม่ได้ แต่อุปกรณ์นั้นสามารถทำได้ โครงการนี้คือการถอดองค์ความรู้ทางวิศวกรรมจากจานบิน แล้วดูว่าเราจะสามารถลอกเลียนแบบเทคโนโลยีนั้นตรงไหนได้บ้าง โดยใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่ เขาแยกชิ้นส่วนต่างๆของจานบิน ที่จะถอดองค์ความรู้ออกมาเป็นหน่วยย่อยๆทั้งหมด เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครเห็นภาพรวมทั้งหมดของระบบการทำงานของจานบิน มีทั้งส่วนของโลหะวิทยา ส่วนของอาวุธ ผมและแบรี่รับผิดชอบในส่วนระบบขับเคลื่อนยาน จานบินมีทั้งหมดกี่ลำ ที่ผมเห็นมีเก้าลำ ผมทำแค่ลำเดียว แล้วคุณเคยเห็นลำอื่นๆไหม เห็นครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งประตูลงจอดเปิดหมดตลอดแนว ผมเลยเห็นยานที่จอดทั้งหมด ยานมันมีรูปทรงต่างกันไหม ใช่ครับ ต่างกัน มีใครพยายามบอกคุณไหมว่ามันมาจากที่ไหน บ๊อบตอบว่า ไม่ ทุกคนพยายามพูดให้น้อยที่สุด ทำแต่งานตัวเองเท่านั้น ผมพยายามนึกถึงข้อความในบีฟที่ได้รับตอนเข้าทำงาน ในนั้นเขียนว่า จานบินมาจากระบบดาวซีต้า ในกลุ่มดาวเซตาเลติคูริ ที่เขาเรียกว่าซีต้าที่สาม หมายถึงดาวเคราะห์ดวงที่สามในระบบดาว อยู่ห่างโลกราว สามสิบ ปีแสง โจถามว่าตอนที่คุณทำงานอยู่นั้นมีความคืบหน้าอะไรบ้าง บ๊อบตอบว่า ความคืบหน้าคือเราเข้าใจว่าเตาปฏิกรณ์มันทำงานอย่างไร ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งอาจจะเป็นฐานของเตา เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นเหมือนตัวแยกปรมาณู เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาขนาดเล็ก โดยมีธาตุ หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นเชื้อเพลิง ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่มีธาตุนี้ในตารางธาตุ มนุษย์ต่างดาวเลือกใช้ธาตุที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นธาตุแบบเสถียรและไม่เสื่อมสลาย ไม่ก่อให้เกิดสารกัมมันตภาพรังสี ครั้งหนึ่งมีโอกาสเข้าไปภายในยานเพื่อดูตำแหน่งที่ติดตั้งเตาปฏิกรณ์และตำแหน่งที่วางเตาปฏิกรณ์อาจจะมีผลต่อการทำงานของมัน เพราะทุกอย่างไม่มีสายเชื่อมต่อถึงกันเลย พอเข้าไปรู้สึกมันหลอนๆ ทุกอย่างสีเดียวกันหมด สีเหมือนดีบุกผสมตะกั่ว สีเทาเข้ม ไม่มีส่วนใดเป็นเหลี่ยมมุม มันโค้งเว้าในทุกส่วน ภายในเล็กมาก ตรงกลางยานยังยืนตรงไม่ได้เลย ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ยานน่าจะออกแบบมาสำหรับมนุษย์ที่มีความสูงแค่ครึ่งหนึ่งของผม ที่นั่งในยานก็เล็กด้วย ในยานแทบจะไม่มีอะไรเลย มีแค่เตาปฏิกรณ์กับชิ้นส่วนประกอบ ไม่มีแผงควบคุม ไม่มีห้องน้ำ ไม่มีตกแต่งภายใน ผมไม่รู้เหมือนกันว่ายานมันทำมาจากอะไร เป็นโลหะล้ำยุค หรือเซรามิก แต่รู้สึกเย็นเวลาไปสัมผัสมัน มันมีอะไรบ่งบอกไหมว่าตรงไหนเป็นที่นั่งของนักบิน โจถาม บ๊อบตอบว่ามันจะมีที่นั่งสามที่นั่ง มีเตาปฏิกรณ์อยู่ตรงกลาง ที่นั่งทั้งสามจะล้อมรอบโดยระยะห่างจากเตาในระยะที่เท่ากัน และมีกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ด้วย ไม่มีปุ่ม ไม่มีไฟ จะมีสามชั้น ชั้นหลักคือชั้นที่พูดถึง ชั้นล่างที่ถัดลงไปเป็นชั้นของตัวขยายแรงโน้มถ่วง ซึ่งจะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ ถัดลงไปชั้นล่างสุด เป็นหม้ออุปกรณ์นำร่อง หรือไม่ก็คอมพิวเตอร์ที่มีตัวเซ็นเซอร์รอบยาน แบบเป็นตัวหาพิกัดในอวกาศ โจถามว่าดูแล้วขนาดยานมันน่าจะขนาดเท่าไหร่ บ๊อบตอบว่าผมลองให้เพื่อนที่ทำงานบริษัทโมเดลคำนวณดู ขนาดของมันน่าจะประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบสอง ฟุต คุณบอกว่าเห็นเก้าลำและลำที่เหลือมีลักษณะอย่างไรบ้าง ลำหนึ่งเหมือนแม่พิมพ์เจโร่ อีกลำเหมือนจานบินแบนๆ ทรงเหมือนหมวกฟาง หลังจากที่ลองวิเคราะห์ดูแล้วก็ต้องทดลอง เราทดลองทุกแบบเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งมันอันตรายมาก โดยเฉพาะจากสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดอันตราย กฎข้อแรกของเทอร์โมไดนามิกคือ อุปกรณ์ทุกอย่างจะก่อให้เกิดความร้อน อะไรก็ตามที่ใช้พลังงาน มันจะแปลงเป็นความร้อน แต่กับเตาปฏิกรณ์นั่นไม่มีความร้อนเท่าไหร่ มันไม่เคยร้อนมากไปกว่าอุณหภูมิของห้อง คุณใช้พลังงานจำนวนมหาศาล แต่กลับไม่มีอะไรอุ่นขึ้นเลย โจถามว่าเคยมีการทดสอบนำจานบินขึ้นไหม บ๊อบตอบว่าผมเคยได้ดูการทดสอบครั้งหนึ่ง พอเราไปถึงยานบินนั้นก็จอดอยู่นอกโรงจอดแล้ว กำลังเตรียมตัวยกขึ้น นักวิจัยกำลังติดต่อคนที่อยู่ในยาน ซึ่งนักวิจัยคนที่อยู่ข้างในยานต้องนั่งกับพื้นเลย เพราะยานเล็กมาก ยานยกตัวขึ้นเงียบ มีเสียงฮิสเบาๆ และก็มีวงแหวนสีน้ำเงินออกจากใต้ท้องยาน พอยานสูงราวสิบฟุต ก็มีเสียงฮิสและแสงสีน้ำเงินก็หายไป แล้วมันบินเป็นยังไงบ้าง บ๊อบตอบว่า ก็บินเข้า บินวนไป บินไปซ้าย บินไปขวา แล้วก็ลงมาจอดที่เดิม นักวิจัยนอกยานจะสื่อสารกับนักวิจัยในยาน ด้วยคลื่นสนามแม่เหล็กเทียมชนิดพิเศษ ผ่านเสาอากาศทีวี เหมือนที่เราใช้ที่บ้าน คลื่นจะโค้งอยู่รอบยาน อันเป็นผลมาจากคลื่นแรงโน้มถ่วงที่ถูกปล่อยออกมาจากยาน หลักการทำงานก็คือ เตาปฏิกรณ์อยู่ตรงกลาง แล้วมันจะมีตัวนำคลื่นอีกอันเล็กๆ เป็นแท่งอยู่ด้านบน ยานมันจะสร้างคลื่นแรงโน้มถ่วง ทรงรูปหัวใจครอบคลุมไปรอบตัวยาน และถ้ายานลอยตัวขึ้นในอากาศแล้ว คุณเดินไปอยู่ข้างใต้จานบินแล้วมองขึ้นไป คุณจะไม่เห็นยาน เพราะแสงจะถูกบิดโค้งไปรอบตัวยาน หลังจากที่ให้สัมภาษณ์ บ๊อบกังวลว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัย กำลังถูกตามล่าโดยรัฐบาลเงา นักวิจัย ยู เอฟ โอ ออกมาสนับสนุนบ๊อบ เพื่อปกป้องเรียกร้องสิทธิเสรีภาพให้กับบ๊อบ นักวิจัย ยู เอฟ โอ เชื่อว่าประชาชนมีสิทธิ์รับรู้ข้อมูล คนหลายพันคนหลั่งไหลมาคอยจับตา ยู เอฟ โอ ที่ แอเรีย ห้าสิบเอ็ด ตามที่บ๊อบบอก แล้วก็มีคนจำนวนมากบอกว่าเห็น ยู เอฟ โอ จริง นักวิจัย ยู เอฟ โอ เห็นพร้อมตรงกันว่า แอเรีย ห้าสิบเอ็ด นี้ลับสุดยอดจริงๆ เพราะภาพถ่ายจากดาวเทียม Google Earth ถ่ายแล้วดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ที่ไหนได้ ใต้ดินมีโครงสร้างขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ ตอนนี้คุณสามารถสมัครเป็นแฟนพันธุ์แท้ช่องของเราเพื่อรับสิทธิพิเศษ พูดคุย ปรึกษากับครีเอทีฟของเราเกี่ยวกับเคล็ดลับในการทำช่อง YouTube กดตรงคำว่าสมัครในช่องของเราได้เลย โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ